งั้นที่ดีที่สุดก็คือธรรมะนี่แหละ เราทำไงที่จะให้ใจของเราแจ่มแจ้งธรรมะผมก็สอนมา ประจำดูจิตดูจิตดูใจของเราให้มันเห็นสภาพจิตใจที่นิ่งที่เฉยที่โล่งว่างแล้วก็รักษาสภาพจิตแบบนี้ให้มันเป็นเป็นปกติหลับตาลืมตาเห็นทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเห็นเป็นปกติจิตใจแบบนี้เป็นจิตใจที่จบเลยอยู่ในตัว เราปฏิบัติเพื่อให้จิตของเรามันจบ ฉะนั้นถ้าปฏิบัติแล้วเรายังไม่ทราบว่าจิตของเราจบอยู่ในลักษณะแบบไหน อย่างนี้ก็ถือว่าเรายังไม่จบ เราจะต้องแจ้งประจักษ์ในสภาพจิตที่จบไอ้สภาพจิตที่จบมันไปหน้าก็ไม่ได้ไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ มันจังงังอยู่ในที่จุดเดียวเลย นั่นแหละทั้งหลับตาลืมตามีแค่สภาพเดียว ทั้งกลางวันกลางคืนมีแค่สภาพเดียว มันจบอยู่ในตัวเสร็จสับอย่างเงี้ย ยังจะทับบืนไปไหนอีกก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงในสภาพเช่นนี้ ยอมรับโอ้สภาวะแห่งธรรมมันเป็นสภาวะสภาวะแห่งธรรมที่แท้จริงคือสภาวะที่ไม่มีอะไรเลย คำว่าไม่มีอะไรคือมันจบแล้วมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรเติมเติมลงไป ถ้าเป็นน้ำก็คือน้ำที่เต็มแก้ว ไม่ไม่ใช่น้ำที่ลดลงไม่เต็มแก้วนะเต็มปากแก้วพอดี ไม่เกินไม่ขาดพอดีเป๊ะ ในสภาพจิต ที่เป็นจิตพอดีพอดีคือสภาพจิตที่ไม่มีอะไรเลย ไอ้ไม่มีอะไรเนี่ยเติมลงไปก็ไม่ได้ไม่ใช่สิ่งที่ขาดถ้าขาดมันจะต้องมีมันจะต้องไม่เป็นแบบเนี้ย ถ้าเกินมันก็ต้องมีอะไรที่แปลกปลอมอยู่ในนั้นเห็นไหมแต่มันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรขาดไม่มีอะไรเกิน มันว่างเปล่าสุด หลับตาลืมตาว่างเปล่า หันซ้ายว่างเปล่าหันขวาว่างเปล่า มองบนว่างเปล่ามองล่างว่างเปล่า กลางวันก็ว่างเปล่ากลางคืนก็ว่างเปล่ายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดว่างเปล่าหมด หัวใจว่างเปล่า ไม่มีอะไร ถามว่าความคิดมีไหมความคิดก็ยังมีเป็นปกติเพราะนี่คือระบบแห่งชีวิตถ้ายังถ้าตราบใดที่เรายังมีชีวิตตราบนั้นเราเป็นผู้มีความคิดมีความรู้สึก แต่ในความคิดในความรู้สึกมันคนละตัวกับสภาพจิตที่ว่างเปล่า เขาปฏิบัติธรรมไม่ได้ปฏิบัติเพื่อให้ไม่ให้มีความคิด ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อไม่ให้มีความรู้สึกแต่เขาปฏิบัติเพื่อให้จิตตรงนี้เข้าถึงสภาวะที่จบ เมื่อจิตเราพัฒนาถึงเข้าถึงสภาวะที่จบแล้วมันก็คือจบเลย นั่นแหละนี่คือสิ่งที่มนุษย์โลกเข้าใจกันยากมากพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกเข้าใจยากมากแต่ทั้งๆที่ มันเข้าใจง่ายมาก ถ้าพยายามทำความเข้าใจอ๋อแค่นี้เองเหรอสภาพจิตที่จบไม่มีอะไรเลย เฮ้ยมันทำไมธรรมดาจังก็มันธรรมดานี่แหละธรรมะคือธรรมดา ธรรมะคือธรรมชาติ ไม่ใช่ความแปลกพิสดารแต่เป็นความธรรมชาติที่เสมอลืม ไม่ขาดไม่เกิน นี่คือธรรมชาติ เนี่ยใครจะเข้าใจในในธรรมะอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าเวลาตรัสรู้คือตรัสรู้ในความเป็นธรรมดาในความเป็นธรรมชาติ ไอ้ที่เวอร์วังอลังการมันเป็นเรื่องของสมาธิเรื่องของอิทธิฤทธิ์เรื่องอะไรต่างๆที่เกิดจากสมาธิจิต นะแต่ว่าจิตที่หลุดพ้นมันไม่ใช่จิตที่พิสดารแต่เป็นจิตที่ธรรมดาธรรมชาติไอ้จิตธรรมดาธรรมชาติคือจิตที่หลุดพ้นออกจากระบบ แห่งความสุขความทุกข์แห่งระบบแห่งกิเลสทั้งหมดเลย มันอยู่มันอยู่กับชีวิตเราแต่มันเหมือนคล้ายว่าเป็นคนละอย่างกับชีวิตเพราะชีวิตมันขึ้นมันลง ชีวิตมันมีดีใจมีเสียใจ มีมีสิ่งที่มีมีสิ่งที่เป็นแต่ไอ้สภาพนั้นมันเลยคำว่ามีว่าเป็น เลยคำว่าขึ้นขึ้นลงลงสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนเลยหมดมันเป็นสภาพที่เสมอหลุ่มทั้งหมดเลย ก็บอกแล้วหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น กลางวันก็เห็นกลางคืนก็เห็นทุกอิริยาบถเห็นหมดเสมอหลุ่มไม่เปลี่ยนแปลงในสภาวะจิตเช่นนี้ เราปฏิบัติเข้าเพื่อเข้าถึงเพื่อแจ่มแจ้งในสภาวะจิตเช่นนี้ โปรดจงทำความเข้าใจในสภาวะจิตเช่นนี้ให้มันแจ่มแจ้งเถิดเมื่อมันแจ่มแจ้งเมื่อไหร่คุณยอมรับเมื่อนั้นคุณจบเมื่อนั้นเลย นั่นแหละ บางคนนั้นสภาพแบบนี้มีอยู่เป็นปกตินะแต่เขาไม่เคยสอดส่องในสภาพเช่นนี้เขาจึงไม่สามารถยืนยันว่า จิตของเขาจบแล้วแต่เมื่อไหร่เขาเขาตั้งใจสอดส่องดู มันจะเกิดสภาวะหนึ่งเขาเรียกว่าสภาวะยอมรับ สภาวะอ๋อสภาวะรองรับปัญญารองรับอ๋อแค่นี้เหรอ ไว้ด่าตัวเองเลยตอนนี้ไม่ของแค่นี้ของง่ายๆทำไมไม่รู้จัก ใช่ไหมที่ผ่านมาไปทำอะไรอยู่ใช่ไหมแค่สภาพของใจที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันดูง่ายซะเหลือเกินใช่ไหม ใจที่นิ่งใจที่นิ่งคือใจที่ไม่มีอะไรนะ ใจที่เฉยก็คือใจที่ไม่มีอะไร ใจที่โล่งโปร่งว่างเปล่าก็คือใจยิ่งไม่มีอะไรใหญ่เลย นี่แหละก็บอกแล้วเมื่อไม่มีอะไร เราจะไปมีอะไรกับใจที่ไม่มีอะไร การที่เราไปมีอะไรกับไอ้ไอ้ใจที่ที่ไม่มีอะไรนี่แหละคือความผิดพลาดของเรา อย่างนั้น เราจงหยุดความผิดพลาดเราซะ หยุดความผิดพลาดเราแล้วยอมรับในสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นซะเพื่อให้มันจบไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ มิเช่นนั้นแล้วมันจะตายวันตายพรุ่งเราก็ไม่รู้จักให้มันคาบมันจะคล้ายๆว่ามันจะหนักไปหน้านะมันจะยืดยาวไปหน้าแล้ววันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะจะมีเวลาในการจะมีโอกาสในการจะพิจารณาให้มันแจ่มแจ้งไหม อย่างนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมท่านจึงเน้นที่การแจ่มแจ้งในปัจจุบันขณะเป็นหลักเลยแจ่มแจ้งในปัจจุบันขณะ ปัจจุบันตอนนี้ขณะนี้ แจ่มแจ้งนี่ เห็นหรือยังสภาพจิตเป็นยังไงเห็นหรือยังจบหรือยังไปต่อได้ไหมอย่างนี้มันต้องเห็นแจ่มแจ้งในลักษณะอย่างนี้โอ้ ไม่ใช่ว่า จักอีหยัง เนี่ยจะไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียวเดินจงกรมเดินไม่รู้เรื่องภาษาเดินไม่รู้จักภาษีภาษาอะไรหรอกเดินเดินเพื่อหาอะไร นั่งสมาธินั่งเพื่ออะไร ใช่ไหม นั่งหายังไงก็ไม่เจอผมจึงบอกว่ายิ่งหายิ่งห่างยิ่งเดินทางยิ่งหลงทางหยุดหาหยุดเดิน หยุดอยู่กับที่พร้อมรู้พร้อมเข้าใจในจุดที่หยุดนั้นมันก็แจ่มแจ้งแล้ว นั่นแหละ ในสภาพจิตแบบนี้มันคือสภาพจิตที่จบอยู่ในตัวจุดเริ่มต้นจุดท่ามกลางจุดสุดท้ายคือจุดจุดเดียวกันในจุดที่จบ จุดที่เรายืนอยู่ไม่ไม่ขยับไปไหนอ่ะจุดนั้นแหละคือจุดท่ามกลางจุดนั้นแหละคือจุดจุดนั้นแหละคือจุดเริ่มต้นจุดนั้นแหละคือจุดท่ามกลางและจุดนั้นแหละคือจุดสุดท้าย ที่นักปฏิบัติธรรมทั่วโลกแดนดินต้องการเข้าถึงแต่ไม่มีใครแนะนำ ไม่มีใครแนะนำจี้ลงอย่างเงี้ย เมื่อไม่มีใครแนะนำจี้ลงอย่างมันจึงซ้าวหาไงซาวหาไปทั่วเขาเรียกว่าคลำทาง ซาวหาไปทั่วมันก็ยิ่งออกออกเดินห่างจากทาง ไม่เจอหรอก อืม นั่นแหละ ไม่เจอทาง แต่ถ้าเราไม่คลำนะไม่คลำหาไม่ซาวหาไม่เดินทางเราก็ไม่หลงทาง ไม่ซาวหาไม่คลำหาเราก็ไม่ลำบาก แค่ยืนอยู่กับที่ สอดส่องดูในสภาวะรอบข้างสอดส่องดูสภาวะที่เรายืนอยู่ จุดที่เรายืนอยู่นี้ปลอดภัยหรือยังปลอดภัยจากความทุกข์ไหมปลอดภัยจากความสุขไหมปลอดภัยจากกิเลสไหมปลอดภัยจากอารมณ์ไหม ปลอดภัยจากความคิดไหมปลอดภัยจากความ กวิความ กระสับกระส่ายแห่งขันธ์ทั้งห้าไหมถ้าเรามั่นใจว่าจุดที่เรายืนอยู่นี้ปลอดภัยแล้วสุดๆแล้ว นั่นแหละจุดนั้นแหละไม่ได้มีอะไรเลยไอ้จุดที่ว่านี้โอ้โห เนี่ย มันมันเป็นจุดที่ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่เราต่างหากที่ไม่เข้าใจมันเลยยาก ถ้าเข้าใจแล้วง่ายซะเหลือเกิน นั่นแหละคนคนหนึ่งผมจึงบอกว่าคนคนหนึ่งถ้าจะบรรลุเป็นพระอรหันต์จะง่ายมากถ้าทำจริง ผมว่าเนี่ยภายในอาทิตย์เดียวเจ็ดวันอ่ะผมให้ ถ้าจับจุดถูกอ่ะเป็นพระอรหันต์ภายในเจ็ดวันได้เลย แต่ถ้าจับจุดไม่ถูกนะ ยี่สิบปีสามสิบปีก็ทำไม่ได้ จับจุดถูกแค่เนี้ยแล้วจุดที่ที่ถูกแค่เนี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้พิสดารเลยมีแค่นี้เอง แต่บางทีเราคิดเวอร์เกิน คิดเกินไปไง เอาความสงสัยมาตัดสินไอ้ความสงสัยเราคือตัวบังเอาความคิดมาตัดสินไอ้ความคิดเราคือตัวบัง โละกระทั่งความคิดออกซะวางความคิดวาง ความลังเลสงสัยยืนในจุดที่ใช่เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ก็ยืนอยู่จนจะแน่ใจว่ามันใช่ ใช่ไหม อืมนิ่งเฉยโล่งว่างนี่แหละ ถ้าเรายังไม่แน่ใจว่ามันใช่ก็จึงจึงก็จงยืนอยู่ในจุดนี้จนกว่ามันจะใช่จนกว่ามันจะแน่ใจว่าใช่ เนี่ย แล้วแค่นั้นเนี่ยแล้วมันจะหายสงสัยที่จุดนี้จุดเดียว ไม่เลี้ยวไปไหนไม่เลี้ยวไปขวาไม่เลี้ยวไปซ้าย นั่นแหละไม่เลี้ยวไปขวามันจะออกนอกทางเลยไม่เลี้ยวไปซ้ายจะออกนอกทางเลย ไม่เดินไปข้างหน้ามันก็ไม่เสียเวลาใช่ไหม ยิ่งเดินยิ่งเสียเวลา ยิ่งหันซ้ายยิ่งหันขวายิ่งเสียเวลา ไม่เดินไม่หัน ไม่ก้าวสักก้าวหยุดยืนอยู่กับที่พร้อมรู้พร้อมเข้าใจพร้อมแจ่มแจ้งในจุดจุดเดียว นั่นแหละ มันก็จะอิสระจากจุดนี้จุดเดียวเลย ความอิสระ ต่างๆอ่ะ มันจะปรากฏออกมาให้เราเห็นว่าเอ้า ถ้าสมมติว่าเรายืนหยัดที่จุดนี้มันจบเลยนะ หนึ่งละกรรมต่างๆมันก็ไม่ต่อ เพราะถ้าเรา สาเหตุที่กรรมต่างๆไม่ต่อคืออะไรอย่างมโนกรรมแปลว่าความคิดมันเกิดจากความคิด เราไม่ต่อยอดในความคิดปล่อยให้ความคิดโละความคิดทิ้ง จุดนี้มันไม่มีความคิดนะ มโนกรรมถูกตัดไปจุดนี้เป็นจุดที่ไม่เกี่ยวกับสภาพร่างกายกายกรรมถูกตัดไปจุดนี้ไม่เกี่ยวกับวาจาการพูดวจีกรรมถูกตัดไปกรรมทั้งสามถูกเพิกถอนออกโดยหลักธรรมชาติในจุดนี้ แล้วจุดนี้ไม่ใช่จุดแห่งการปรุงแต่ง ภพชาติจะเกิดจากการปรุงแต่งจุดนี้ไร้ซึ่งการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นผมจึงพูดอยู่เสมอว่าเราไม่ได้คิดเอาเองเราไม่ได้สร้างขึ้นเมื่อเราไม่คิดเราไม่สร้างมันปราศจากการปรุงแต่งเมื่อเมื่อปราศจากการปรุงแต่งมันจึงปราศจากภพ เมื่อปราศจากภพมันก็ปราศจากอุปทาน ไม่มีอุปทานไม่มีความยึดมั่นถือมั่นไม่มีการโยงใยไปในในภพภูมิต่างๆให้เราไปเกิดนั่นเกิดนี่เลยแล้วมันก็จบที่จุดเดียว นั่นแหละมันมีอะไรเลยยิงเข้าจุดเดียวจบหมดเลย ถ้าใครทำเป็นนะ ถ้าทำไม่เป็นก็นึงหนืดนึงหนืดอยู่นั่นแหละโอ๊ยตาย